สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามีสูตร หลักสิบบนมาฝากกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ ทั้งหมดมี8งวดนะครับเข้ามา7งวดนะครับจะมีผิด1งวด เป็นตัวเลข3ตัวนะครับก็ถือว่าไม่เยอะก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ <coughs> เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรหลักสิบบนสูตรนี้เข้ามาจากงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักพันรางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่2 1บวก3เป็น4 4บวก4เป็น8นะครับ8บวก5เป็น13ได้เลข3 3 4 5นะครับนับเพิ่มเอา3ตัวนะครับ3 4 5 ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1มีนาคมออก8 8 7 5 9 3 8 2ตัวล่างออก98นะครับหลัก10บนนะครับหลัก10คือเลข3งวดต่อมานะครับหลักพันนะครับคือเลข5 5บวก8เป็น13 13บวก8เป็น21 21บวก3เป็น24นะครับได้เลข4เพิ่มไปอีก2แต้มนะครับ4 5 6เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16มีนาคมออก503446หลัก10บนนะครับคือเลข4เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักพันรางวัลที่1คือเลข3 3บวก6เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก2เป็น18นะครับได้เลข8เลข8เพิ่มไป2แต้มนะครับ890ตัวไหนจะมาหลัก10บนผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16พฤษภาคมออก051095 2ตัวล่างออก22นะครับหลัก10บนคือเลข9 นี้งวดต่อมานะครับ <coughs> หลักพันรางวัลที่1นะครับคือเลข5หลักหน่วยหลักพันรางวัลที่1คือเลข1หลักหน่วยบนคือเลข5 1บวก5เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10นะครับได้เลข0 0เพิ่มไป2แต้มนะครับก็จะเป็น1กับ2งวดนี้ผิดนะครับ งวดที่ผิดก็คืองวดนี้ ผลรางวัลที่ออกนะครับ1มิถุนา ออก8 3 1 5 6 7นะครับงวดนี้ผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักพันรางวัลที่1ครับคือเลข1 1บวก7เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก2อีกนะครับเป็น14ได้เลข4 4เพิ่มไปนะครับ4 5 6ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา16มิถุนายนนะครับออก5 1 6 9 6 7หลัก10นะครับหลัก10คือเลข6งวดต่อมานะครับ หลักพันคือเลข6หลักหน่วยคือเลข7 6บวก7เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก8นะครับเป็น25ได้เลข5เพิ่มไปอีก2แต้มก็เป็น5 6 7นะครับ3ตัวตัวไหนจะมานะครับหลัก10บน ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ1กรกฎาคมออก3 4 7 2 5 8 2ตัวล่างออก8 3หลัก10บนนะครับคือเลข5เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักพันนะครับคือเลข7 7บวก8เป็น15 15บวก3เป็น18บวก0อีกก็ เป็น18นะครับได้เลข8 8เพิ่มไป1เป็น9 9เพิ่ม1เป็น10นะครับ8 9 0ตัวไหนจะมาหลัก10บนนะครับผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16กรกฎาคมนะครับ ออก8 7 3 2 8 6 2 8 6นะครับ2ตัวล่างออก53หลัก10คือเลข8เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ หลักพันรางวัลที่1นะครับคือเลข3หลักหน่วยคือเลข6 3บวก6เป็น9 9มาบวก3นะครับเป็น12 12บวก5เป็น17นะครับได้เลข7 7ตัวนี้เพิ่มไปนะครับ1แต้มเป็น8 8เพิ่มอีก1เป็น9ได้7 8 9นะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับออก 5 6 9 3 9 1 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ หลัก 10 คือเลข 9 นะครับ ตัวที่มาคือเลข 9 ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ คำนวณจาก 1 สิงหาคม เพื่อจะหาผลของงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งเดิมนะครับหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น9บวก1นะครับเป็น 10 10บวก2เป็น 12 12บวก5เป็น 17 ได้เลข 7 นะครับ7เพิ่มไป1นะครับเป็น 8 8 เพิ่มอีก1เป็น 9 ได้ 7 8 9 นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาหลัก 10 บนนะครับเป็นสูตรหลัก 10 บน สถิติที่ผ่านมาก็ 8 งวดก็จะมีผิด 1 งวดนะครับงวดที่ผิดก็คืองวดนี้ แล้วก็หลังจากที่ผิดแล้วก็เดินต่อมา 4 งวดนะครับ เป็นตัวเลขแค่ 3 ตัวนะครับก็เอามาฝากกันนะครับ เผื่อท่านใดชอบ แต่ถ้าเราเอาสูตรคู่คี่ที่เราลงไปแล้วนะครับมาตัด มันก็จะเหลือแค่เลข 8 ตัวเดียวนะครับเพราะว่าสูตรคู่คี่หลัก 10 เราได้เลขคู่นะครับก็จะมีเลข 8 ตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ จะมาไม่มาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาสรุปให้ดูนะครับสำหรับเลขบน ยังจะมีสูตร แต้มรวมให้ดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ